พ่ออย่างมีตัวอะไรใหญ่ อยากมีตัวอะไรอ่ะ เออ บ้านฉัน อยู่อย่างอย่าง
ที่เขียนเมื่อวานไง อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่อีกหน้าหนึ่งอะ
ฮะ
ดูอีกหน้านี้ ที่เขียนเมื่อวานอ่ะ เปิดไปอีกหน้าสิ
ออ่างก่อนออ่างยอยักษ์ไม่เอก ฉันอยู่บ้าน อย่าง
อย่างดื้อ
ไม่ต้องมาดื้อเลย
เรื่องจริง
ฉันอยู่บ้านอย่างดี
พูดอะไรก็ไม่ฟัง น่ะต้องเขียนอย่างนั้นอ่ะ
แม่อย่ามา